มานะฮะวันนี้ก็ มาอยู่ที่นวนครนะครับปทุม นะฮะซอย อะไรไม่รู้นะฮะผมลืมแล้วนะฮะพี่เขาแกบอกอยู่แกบอกมาเที่ยวดูนะฮะซอยนี้นะครับ เป็นดงรถบัสเลยนะเต็มเลย นะเดี๋ยวพาชมดงรถบัสครับ อ่ะอยู่ในรถนะไม่ได้ออกไปไหนนะครับ ชมโอ้โหแกมาคือ รถบัสเยอะเลยนะ อยู่ข้างในทั้งหลังที่ทั้งหลังผมเลยมาก็มีนะ แต่ผมไม่ได้ถ่ายนะมาถ่ายตรง ตรงนี้นะเขาเรียกซอยอินเตอร์มั้งนะฮะตรงนี้ โน่นฮะ โน่นรถบัสโอ้ย นี่แต่คันสวยๆวิ่งโรงงานเลยนะพวกนี้ รถจะวิ่งโรงงานอย่างเดียวเลย เนี่ยเอากี่คันเนี่ยอยู่นี่ก็ นู่น อันนี้เป็นรถแปดล้อแอร์ นะฮะตรงนี้จะเป็นรถ หกล้อ รถพัดลมครับ โอ้ นะ ข้างในดู นี่ครับ แหล่งจอดเลยแหละนี่ โอ้ย วาสนาผู้ค้าได้จะขั้นว่าอยู่นี่นะ มีรถใครบ้างครับ ดูนะฮะ อันหนึ่ง มีแต่รถพัดลมนะ ผมถามพี่เขาที่เขาทำเหล็ก รองเครื่องนะครับเขาว่า โรงงานเขาไม่ให้ น้ำมันหยดลงพื้น ซีเมนต์เขา นะก็เลยทำรองไว้ เยอะครับมีแต่รถสวยๆเลยครับ เนี่ยคันหนึ่ง สองคัน อ่ะก็คอมเมนต์มาครับนะฮะว่า วิ่งโรงงานเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้นะฮะระบายได้ครับระบายในคอมเมนต์ได้ครับ ว่า เป็นอย่างไรนะฮะช่วงนี้เงินเป็นยังไง นะโรงงานก็ ช่วงโควิดก็ เป็นแอร์อยากได้พัดลมนะฮะช่วงนั้น แต่มาตอนนี้อยากได้แอร์คืนเปล่านะฮะบางโรงงานก็ยกเลิกพัดลมไปหลายคันนะครับ ผมได้ยินข่าวมานะฮะก็ เอฟ ซี เล่าให้ฟังนะครับมาอย่างนี้ก็เขาก็เล่าให้ฟัง นะ อ่ะใครเป็น เอฟ ซี บ้างครับศรีบุญเรืองมาเยือนแล้วนะฮะซอย อินเตอร์นะฮะเนี่ย ยังไม่ได้ซอยนี้ยังไม่ได้สักคันเลยนะ ฮะก็ได้คันนึงนะครับซอยนู่นนะฮะเดี๋ยวจะไปเอาแบตเตอรี่อยู่ ได้มาคันหนึ่งนะฮะคลิปเมื่อวานนี้ คลิปคลิปก่อนนะครับคลิปก่อน เนี่ย ถ้า ทำ สามเสาสวยครับรถ นี่คันสวยนี่จะเป็นรถแอร์ครับ เนาะก็ คอมเมนต์มานะฮะว่าเป็นยังไงกิจการวิ่งโรงงานนะครับ ช่วงนี้ ดีไหมนะฮะรถบัสก็ผมก็ห่างหายไปนานนะครับ รถบัสไม่ค่อยได้เท่าไหร่ นะแถวภาคกลางก็ได้คันนี้แหละนะฮะ อยู่ที่นครปฐม นะซอยสะพานขาวอยู่สะพานขาวนะผมไปเอา คันที่ลงคลิปไปก่อนนะครับผม ไปนะฮะคลิปนี้ก็มาถ่ายให้ชมบรรยากาศนะครับรถจอดโรงงานนะครับ